ออฟโดนแล้ว ไล่สั้นล่างเลยอ่ะ อ้าว พอได้ยิงทีแรกก็โดนเลย เอาเรื่อง
เพราะกลางคืนตรงนั้นนะไม่มี
เฮ้ยข่าวดิ ปืนเข้าไปแล้ว
เวละ
มันย่อนเนาะทำไมสายมันย่อน
ระวังเข้าไปคานปูนนะ
ดึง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  ดึงไปดึงไป
ย้อนขึ้น
ม้วนไม่ทันปลามันย้อน
ดึงดึงดึงไปดึงไอ้ตรงนี้นั่นไงไอ้เหี้ย ไปขยาว
มันเข้าไปแล้วออฟ
โอ้โห
ม้วนสายย่อนอยู่ตลอดเลย
กลัวติดคานปูนจังเลย ครั้งนั้นนะพี่ติดพี่ดึงหน่อยเดียวคาดเลยนะ
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวรอพี่บ้านแป๊บพี่ไปเอาเรือแป๊บ
โอ้ยแสงแรกครับมาเลย แสงแรกมาเลย
ออกแล้ว
โยนเลยครับโยนเลย
นี่
โยนเลยครับ
ใช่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 
มันบอกว่าอะไรวะ
โอ้ โดนปะ
เขาปากเลยมั้ง
ไม่โดน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวนี้เขาหัวเลย
ไม่โดนว่ะไม่โดนไอ้เหี้ยแล้วเว้นอยู่ลูกน้องของข้างตัวไม่โดน
ปากเลย
เฮ้ยไม่โดนนะเว้ย ค่อยเว้ย
เขาล่างอ่ะ
ไปเที่ยวกันไปเที่ยว
โอ้ยนิดเดียวนะ
นิดเดียว
ปาติดนิดเดียวนะ
แสงแรกไง เอกเอา
มาทางนี้ปะ
ไม่มายังกดอยู่แถวโน้นอยู่
กูไม่ได้ถามหรอก
โอ้โหจะมาหน่อยไหม
เอานิ่งแล้ว
กลางเลย
เอาเลยลูกดอกงอแน่นอน
ตรงต้นคอเลย
ลูกดอกไม่เหลือ
ชมกันออกหน้าออก
ตายเลย ตายเลย
ก็ลูกดอกปักออกเลยพี่
จุดน็อก
ขาดไปดอกนึงติดหัวปลาอีกดอก
โอ้ แต่ลูกดอกกูจะออกไหมเนี่ย
อุ้ย ท้องโคตรอ้วนเลยว่ะ
กูยิงคีดเลย ยิงคลิปหลัง ยิงคีดติดนิดเดียว
โอ้โห ออฟลอยมาแค่นั้นเองเหรอเอาเรื่องว่ะ
ใช่ ลูกดอก
อ๋อไปคีบด้วย
ช่างเบนซ์นะครับ
มันแบมาทางนี้
ทะลุ3จุด
ช่างเบนซ์ครับช่างเบนซ์ อันนี้ดอกทองครับดอกทอง
นี่
อ๋อ เอาหนังมาเหมือนกัน เอาหนังนิดเดียว
โอ้ยตัวนี้น่ากินไหม
อ้วนอ้วนยันห้างเลยนะดูดิ
โอ้โห
อ้วนยันห้างเลย
ลูกดอกกูแน่นครับโถ
แล้วไปยิงซะ
งอแน่นอน
เงี้ยงรู้เลยอะ เงี้ยงรู้
งอแน่นอน
ก็ยิงกันนี่
เสียเลยดอกพี่ซ้ำอ่ะ
เงี้ยครับ
ซ้ำบาโล
ลูกดอกใครครับลูกดอกใคร
สวัสดียามเช้าครับนี่
ใครซ้ำใคร
น้ำเพิ่งจะปล่อยมา
พี่เอกสามเงี้ยงหน้าพับไปเลย
เสียเลยลูกดอกแบบนี้
น้ำเพิ่งจะเริ่มปล่อยมาครับ รอบสอง
พี่น้อยยืมมีดหน่อย
เป็นไงพี่ รอบสองทั้งคืนเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรเลย โอ้โห
ล้างไม้เลย
ลางไหมไปเลย
ไม่ใช่
อันนี้ยังเป็นปลาสโอ้โห
โห
โอ้โหทุ่งเลย
เวรกรรมสายคาด
ปลายังลอยอยู่เลยเรายิงไปมันเพิ่งจะเด้งเลย
ใช่
อันนี้เอาผ้านี่เช็ดครอบเลือด
อ่อนจริงเว้ยมันหนักจังวะ
เฮ้ย เอาผ้านี่เช็ดเลือด
หอมที่โกงขึ้น
กวนตีนอยากจะกวนตีนนี่
ใช่รู้เก็บมือดิครับเอามือเนี้ยร้อยเงี้ย ตบเลยตบ
ตบด้วยครับเอาตบเอาตบ
แล้วมือนี้ดัน อย่าไปจับหาง มือนี้ดันพุง
หนักหนักหนัก
เอาปลามาถ่ายรูปคู่กันนี่ นั่งคู่เลย
เฮ้ยพี่ ไม่เอา
ลูกพี่กระสัง
นี่ปลาไม่ได้
กูบอกให้เอาป่าไปล้าง
นี่ดูแบก
ป่าไปล้างหนา
หนักหนักหนัก
ชาวบ้านเขา
อย่างของลาตาลเนี่ยไม่มีชาวประมง ไปท่าเด็ดก็ไม่ค่อยมีชาวประมง
โดนโดนโดน
โดน
เจ้าโดน
ไม่โดนได้ไงแล้วก็ปลาก็มั่วฮะปลาหั่นให้เลย
เฮ้ยโตโดนอะไรอ่ะโตโดนเข้าอ่ะ
ไม่รู้พันกูพันหรือกูโดนปลากูไม่รู้
โอ้โหนะทั้งตัว เด้งขึ้นมาเลยใช่ไหม
ม้วนเข้าใต้เคลื่อนเลย
อืม
โอเคโอเคเอาเลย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 
ต้องคนนะใคร
นี่สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
พันอยู่สองคนนะ
พี่โดน
โดนสองคนโดนสองคนพี่เบนได้หัว พี่เบนได้หลัง
ของเบนซ์
พี่เบนหัว <laughs> แต่ป่าพลิกสวยจริง
สวยจริง
สวยจริงมันพลิกเข้าใต้เคลื่อนเลย
เฮ้ยกูได้ปลากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านให้ลูกกูแล้ว
<laughs> โอ้ดู สามมันดอกเน็บเต็ม <laughs> เม้นเลยเม้นเลย
พี่โต๊ะเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ดอกของใช่ไหม
กูได้ปลากลับบ้านให้ลูกเลย
ข้องแถว่ะบอกแล้วว่าตอนเช้าเดี๋ยวข้อเกิดมา
ต้องการ
เดี๋ยว
เกียร์ดอกข้างบนก่อน
โอเคได้
ลั่งไอ้เหี้ยป่าขึ้นเชียว ทุกรอบป่ะ
เอาเร็วเอาขึ้น ขึ้นแล้วเอาครับ
เอาหมดแล้วใช่ไหมมาพี่เบนซ์มารวบพี่เบนซ์มา
ไอ้เชี่ยว
เดี๋ยวปืน
โดน
ได้
ที่เดียวกันนี่ไง
โอ้โหห้องไข่อ่ะ
ห้องไข่แล้วห้องเจ้าแล้วเนี่ย เออไม่น่าห้องไข่อ่ะ
นี่เดี๋ยว
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอา เดี๋ยว
แป๊บนึง
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
เดี๋ยวนึง
ปล่อยนะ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 ปล่อยปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อน อันนี้ก็ ไม่ต้องดูละเห็นตั้งแต่ในน้ำแล้วใครอยู่หัวใครอยู่ห้างปลดดอกเลย ปลดดอกเลย
โอ้ยอ้วน
ใส่นี้ของใครเนี่ย
ซ้ำนี่เลย
ขึ้นตัว
ไหน ดอกอยู่ข้างหลังใครอ่ะ
อันนี้ของใครพี่
อันนี้ของพี่
ไม่ใช่เช็ดกระดงหลัง
อันนี้อะไร
อันเนี้ย
อันนี้ของพี่เบนซ์เนี่ย ผมเห็นตั้งแต่ดึงบนน้ำอะ
ตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ยคนไม่ใครยิงตัว
นี่มันก็จะ5 โลนะ
5 โล
อย่าไปร้อง
ใหญ่นะ
อันนี้ดอกไข่เนี่ยปลายเขี้ยว
ตัวนั้นน่ะน้ำ
ลองดึงแล้วนะปลายเขี้ยว
ไอ้หัวบนตัวใหญ่พี่ยิงน้ำดุ้งเลย
ลูกดอกเบนซ์ปลาบินนะครับ
อันนี้รุ่นอะไร
รุ่นแรกเลยเนี่ย
ไหนพี่
เนี่ย
อันนี้เก่าเก็บกุ
เก่าเก็บเลย
พี่เชื่อตัวไหน
นี่ข้างล่าง
มันเปี้ยงทิ้ง
ไม่ต้องสืบเลยก็ดึงตั้งแต่บนน้ำเห็นเลยว่าโอ้โหพี่เบนอยู่หลังผมอยู่ห่าง
น้ำคูกันมาให้
โอ้โหมันก้มซ้วยเลย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
โอ้โหมันก้มซ้วยเลย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะใช่
ใช่โอ้โหนะแบนมาอย่างนี้เลยเต็มเลยอะ ปุ๊
ออฟใหญ่อ้วน ไข่
โอ้โหเปิดตลาดจ้าเปิดตลาด
ลูกใส
ไม่รู้มันก็คล้ายๆกันแหละ มีแต่เขาไว้
อันนี้มัน
เฮ้ยนี่แต่อยู่
อันนี้มันพวกเสพ
ส่งเสพไง
ส่งเสพ
เนี่ยปลาตัวผู้ของ นั้นตัวเมีย ปลาใหญ่มันขึ้นขา เขายิงปลาไหว
ไอ้เนี่ย
โดนปุ๊บกระโดดขึ้นเรือมันแผะผักแน่
ต้องใส่ไม่งั้นต้องใส่ใหญ่วิ่ง3 โล
พี่นุ้ยโดน
พี่นุ้ยโดนพี่นุ้ยโดน พี่นุ้ย นี่
ผมห้าลูกดอกเลย
ตัวลูกดอกก็เลยอะ ตัวลูกดอกก็เลยอะ
นายใช้ดอกใครหัวหน้าคนเดียวเลยที่ทำให้ผมไม่ได้ขึ้นแท่น อ้าวหลุด
อ้าว หลุดไปแล้ว
ผมสวยด้วย
สวยอะไรดีดน้ำบาน ตัดไปยั่งลึกอ่ะ หลุดไปตัวหนึ่งทีนี้สงบ การสงบ
มีคนโดนโดน โดน โดน เห็นเหรอมีคนโดนใต้แม่งยังไม่ทัน ยังไม่ได้ย่อนเลย
ใหญ่แมงมุมเลยอะบันไลแล้วบันไลแล้ว พันกันชิบหาย เนี่ยสองสายนะโดน สองสายนะโดน
ข้อสามก็ได้
โอ้แต่พันบันไลเลย โดนแล้วโอเคกลางลำ
โดนดินั่นน่ะ
แค่นี้ ขึ้นแรงจ้ะ
ไอ้เหี้ยสามโคตรเลย ใครตามวะ
ต้องวิ่ง
พอแล้ว
ไปไม่ได้
เดี๋ยว ยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว ผ่อนซ้ายอย่างเดียวครับ
ของใครปลาของใคร
ผ่อนซ้ายอย่างเดียว
กูชอบคำนี้ว่ะ
เดือดร้อนไม่รู้แต่ไร้สายก่อนมัน
หัวหน้ายิงขึ้นไปได้ยังไง
พี่ ใครโดนอ่ะเอาอย่าเพิ่งเข้าใกล้ปลาครับ
คนนี้ปาดคนนี้ปาด
ไกลหัวไกลหัว
5 มิลอยู่ไหน5 มิลอยู่กลางตัว5 มิลอยู่ห่าง
เฮ้ยไปห่างทั้งคู่เลย
อ้าว
อ้าว
เขี่ยวแล้วตายเขี่ยวทั้งคู่ด้วย
เดี๋ยวทีละดอกดอกสามหม้อก้อนดอกสามหม้อก้อน
นี่อันนี้เขาเรียกอะไรปรากฏอะไรก็เข้า
นี่
นี่อะไรก็เข้าเลย
ปรากฏ
ดอกนี้มัน4 พระ
แกปลดก่อนเลย
อันนี้หัวต้มของไผ่เนี่ย
ฮะ
หัวต้ม
นี่ผมสามขีดเลยนะ
ของผม
อันนี้ของพี่
แต่สองดอกที่โดนน่าจะห่างหลังคูเลยแหละ
ทุเรศปลาต้องเลอะไป
หรือเปล่า
มีกลางตัวคนนึง
เอาเหรอ
มีกลางลำคนนึงกลางลำสามเปล่า
เอาละ
เออเนี่ย
กลางลำซ้ำ
กำลัง
เดี๋ยว
กลางลำอะเมื่อนท็อปจะซ้ำกลางลำ
นี่ทำคลิป
นี่เหรอเอาเหรอ
เป็นรูเลย
ฮะ
ตอมห่าง พี่นุ้ยกลางลำ
นี่
ครับ อ่ะปลดดอกนั้นปลดดอกนั้นเลยปลดเลย
ไล่เรียบร้อย
เนี่ย
โอ้ยได้ปลาไปครับไปลุกเข้าแถวกลับไป ลองสุดท้ายนะไม่ใช่ท้ายสุด
ลุยเข้านี้ ลุยเข้านี้
ลองสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดต้องท้ายสุด
อ๋ออันนี้ก็ยังพอไหว
เข้าหมดนะของไข่มั้งเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
มีตู้มีผู้ตู้กับผู้กลาง
เรากลางตัวเลยแล้ว
หางแดงทั้งหมดเลยวัด
<laughs>
ข้างดำตัว
ข้างดำตัวห้องใครห้องออฟปะ
ต้องออฟ
ข้างดำ
หกแล้ว
เออนั่นแหละ ไม่เหมือนเขาน้องนั้นเหมือน
โคตรเงียบอ่ะ
อันนี้นะดอกมันแคบไอ้ตัวนี้ไม่มีใคร
ในตัวแรกก็มีไข่ป่ะ
ไข่จะขอ
อย่าว่าแต่ไข่เลยมันจะมีไส้หรือเปล่า
อุ้ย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 
พี่เบนพี่เบนไปได้
ไม่ไปแล้ว เหนื่อย
โดนไหมนะเมื่อจะโดน
โดนไหมโดนเปล่า โอเค
เลยสะพานนาโคกไป
เลยสะพานนาโคกไป 3-4 โลก็เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยยัง
ซอยถนนทองพังปะ
มันจะมีปั๊มปตทเก่าๆอ่ะ
เก่าๆอยู่ข้างหน้า
ใช่ใช่
ถนนมันจะเป็นลูกรังคอนกรีตล็อกเล็กล็อกเล็กเข้าไป
หรือเปล่า
อะไรนะ
ถนนที่มันถนนพังๆเลย
มาอีกตอนไหน
เดี๋ยวชั่วโมง
เดี๋ยวมากลางร่มเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นสะพานด้วยกันนะ
ฮะ
ขึ้นสะพานเปล่า
อะไร
ขึ้นสะพานใหญ่
ใกล้มาด้วยกัน
ก็เข้าไปแล้วดูไปออกมาเข้าทีมท้องไป
ใครขึ้นสะพาน
แต๊กแต๊กแต๊กเหมือนกันเลย
แล้วก็ดอกเนี่ย
สายเหลืองสายเหลืองสายเหลืองอ่ะ
ก้มไป
<laughs> ไม่โดนไม่โดนโอเคได้เวลากลับบ้านพอดี
ฝาปลดปืน
7 โมงเช้าแล้ว กลับบ้านไปทำงานก่อน
เดี๋ยวเย็นเจอกัน
ได้เย็นเจอกัน หลังเลิกงานแล้วเจอกัน มาเล่นปลากับน้ำลง <laughs>
โอ้ได้โอ้โหเป็นงานยิงห้อยเลย
โอ้แมนเกิน
ก็อุ้ย
ก็คือ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เอาซอบเปล่า เอาซอบเปล่า
คือพี่เราจับนอนเลย
โอ้โหเล่นเทโพซะแล้ว
7 โลครึ่ง
7 โลครึ่งด้วยโอ้โห พี่ลอยนี่ของแท้
ครับ ครับ ใช่ดิ 7 ครึ่ง เอาก็50 บาทไง ไม่ใช่คนเรือ โอเคโอเค
นี่ครับเพิ่งเลิกงาน 4:10 เพิ่งจะมาถึงก็พี่ลอยซัด
150
เทโพไปซะแล้วโอ้โหแน่นอนจริงๆลูกดอกก็ออกไปได้เลยอะ
พูดเล่น
โอ้โหเข้าจุดน็อกครับ
จะได้ยังไง
ก็น็อกเลยพี่ยิงตายง่ายท้องคาน้ำเลยอะ
ก็ตรงนี้จุดน็อกเลยเดี๋ยวตรงนี้
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันจะตังท็อปอยู่ที่พี่ด้วย
โอ้โห ลูกดอกแล้วออกไปได้มีคนปิดแล้ว งอไปซะแล้ว
สองลูก
สามหัวไงหรือว่าไง
ทำและไอ้ตัวแรกของเขาไปแจ็คทำซะ
อ๋อ
นี่งอ เขาก็ตา
โอ้โห อะไรจะแม่นปานนั้นปืนกระบอกนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย เทโพสบาย จะลอยอีกแล้ว คมจริงๆช่วงนี้ ไปลองดูครับ ว่าหลังเลิกงานจะพอมีให้สับไหม เพราะว่าบานกดลงไปหน่อยครับ ดูดุ
ข้ามคืนติดอะก็เป็นเมตรแน่
โอ้ ตกดูดุพักเดียวแล้วนะน้ำ
ก็แบบคืนนั้นเลยที่ออกไปยิงปลาน่ะ
เออ
ข้ามคืนพอ
ใช่ โหแล้วมันตกอ่ะ
เป็นเมตรแน่บอกเลย
โอ้โห
ดุ้งไปเลย
มันขึ้นกระโดดอย่างนี้นี่เอง เข้าใจละ ตัวแรก
อุ้ยอะไรเฉียวหูวะ
ทีแรกมาละ
มันบอกอุ้ยอะไรเฉียวหูวะ
โอ้ เรียบร้อย ของแท้ ฮัลโหล เป็นยังไง มันยังไง <laughs> ปักลงเลย ดำดุ้งไปเลย เดือดเดือด
มาเต็มมาแก้บุ โหข้าม
โอ้โห ขึ้นสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ถือว่าหนาจัด มันไปทางไหนวะไม่มีใครโดนเลย
ไปอย่างเงี้ย
ไปงูหัวไปทางนู้น หัวเตา ป่ามาตกใจเสียงนี้
ใช่อะดิ
ก็เลยไม่มา โอ้
โอ้ย
ย น้ำม้วนเลยอะ
ไม่โดนได้ไงวะ
โอ้โห
ไม่โดนได้ไงวะ
บอกแล้วจะโดนท้องพี่
โอ้โห กะว่าเขาคอแล้วเนี่ย ขึ้นแรงแรง เฮ้ย ปลาอะไรวะ เทโพจิ้วเหรอ
ให้วางโทรศัพท์ดีหมาบอกแล้วเต็มตัวใช่ไหม
เนี่ยถ้าปลาขึ้นตรงนู้นนะมันจะเหวี่ยงอย่างนี้เลย
โอ้โห
ข้าม
ก็ว่าอยู่นี่ โล
กูไม่จบขาน
2 โหลตัวนี้2 โหล2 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 โหลยกได้เลย
โอ้โห
2 โหล2 โหล
พี่เตอร์
เฮ้ยกระบอกร่อนอีกเฮ้ยกระบอกร่อนอีกป่าดึงแรงจัด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดึงขึ้นได้เลย
พี่เตอร์อยู่พี่เตอร์อยู่เอาเฮ้ยโดนมีโดนท้องล้างโดนท้องล้าง
ยิงขึ้นได้เลย มินมาเฮ้ยถ้ามินสาม
มี
ถ้ามินสามนิ่งก่อนนิ่งก่อน โอ้โหกิดโพดำแม่งแน่นอนว่ะเฮ้ยยกเลยเหรอไม่กลัวรุดเลยอะ
โอ้เกิดจะหลุดแล้ว
เงี้ยเหี่ยวด้วยนะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พัง เชือกพัง
ได้อยู่
กำลังยิง
โอ้โหมันแน่นอนว่ะ เขากลางลำปะวะ
ไม่รู้
เอ้ยนี่ ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ทะลุด้วย
เอาเรื่อง
ถ้าปลาขึ้นตรงนี้นะเรากำลังจะพูดว่าปลาขึ้นตรงนี้เรา
คุณนึกว่ากินไว้หนามหรือวะ
ช่วงเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 6:48 นาทีนะครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเวลาใกล้จะมืดแล้วครับ ก็มีผลงานตอนในช่วงเย็นๆเป็นของกิจโพดำนะครับหนึ่งตัวเพิ่งจะขึ้นมา เดี๋ยวหลังจากนี้ผมคงจะถ่ายทำไม่ได้แล้วครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะมืด เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ